มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบรรยากาศบ้านพักตากอากาศของคู่รักคนบันเทิง ซุปเปอร์สตาร์ขวัญใจคนไทย ที่เพิ่งโชว์แหวนเพชรเม็ดโต ขอแต่งงานกันไป อย่างคู่ของหมากปริญและคิมเบอร์ลี่นั่นเองค่ะ สำหรับคู่รักพระเอกนางเอก หมากปริญและคิมเบอร์ลี่ เป็นคู่รักสุดสวีทของวงการบันเทิงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน แต่ความรักของทั้งคู่ก็ไม่เคยที่จะลดน้อยลงเลย โดยล่าสุดทำเอาเพื่อนๆในวงการบันเทิงและแฟนคลับแห่ยินดีสนั่นไอจี เมื่อคิมเบอร์ลี่โชว์แหวนเพชรเม็ดโตที่หมากปริญขอแต่งงาน เรียกว่าเซอร์ไพรส์สุดๆไปเลย สมใจแฟนคลับที่เฝ้ารอมานานโดยนางเอกสาวสวยคิมเบอร์ลี่โพสต์ภาพข้ามประเทศ โมเมนต์สุดโรแมนติก ขณะที่พระเอกหนุ่มหมากปริญจุ๊บที่มือ หลังสวมแหวนขอแต่งงาน และมีข้อความว่า I said yes to my best friend and the love of my life งานนี้ทำเอาเพื่อนๆในวงการบันเทิงร่วมแสดงกันยินดีกันอย่างมากมาย เช่น แพทณปภา แต้วณฐพร นกจริยาโมเมนต์ขอแต่งงานนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมาที่โรงแรมหรูในเมืองลูเซิร์น ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เป็นโรงแรมที่คิมเบอร์ลี่ชอบ เพราะเป็นโรงแรมที่ออเดรย์ เฮปเบิร์น นักแสดงที่เธอชื่นชอบ จัดงานแต่งงานที่นั่น วันนี้เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านพักตากอากาศของทั้งคู่ จะสวยงามบรรยากาศโรแมนติกแค่ไหน เราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับบ้านพักตากอากาศแห่งนี้บรรยากาศสวยงาม ท่ามกลางธรรมชาติ อยู่ที่เขาใหญ่ ที่ทั้งคู่แชร์ภาพ แชร์ให้เพื่อนๆและแฟนคลับได้ชมกัน จนหลายๆคนแซวว่ายังกับซ้อมแต่งงานเข้าบ้านใหม่ เป็นบรรยากาศบ้านที่ทั้งคู่เคยโพสต์ให้ได้ชมกันบนอินสตาแกรม มีความสวยงามเรียบหรู ผสมกับความมินิมอลได้อย่างลงตัว เหมือนกับคาเฟ่ที่คนชอบหลั่งไหลไปถ่ายรูปกันเลยก็ว่าได้ เป็นบ้านที่มีดีไซน์สุดเก๋ ภายนอกและภายในของตัวบ้าน รวมไปถึงบรรยากาศโดยรอบที่โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ ภูเขา ลำธาร ต้นไม้อันเขียวขจี มองแล้วทำให้สบายตาสบายใจ เหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจสุดๆ ตื่นมาตอนเช้า นั่งจิบกาแฟรับอากาศบริสุทธิ์ ส่วนในตอนสายก็ไปวิ่งออกกำลังกาย ดูแลสุขภาพ พอถึงตอนเย็นทำอาหารกันแบบชิลๆ ในยามค่ำคืนก็นอนดูดาวบนดาดฟ้า เป็นบรรยากาศสุดแสนโรแมนติก เป็นบ้านที่ครบครัน เหมาะกับการใช้ชีวิตคู่เป็นอย่างมาก เป็นบ้านพักตากอากาศที่รายล้อมไปด้วยต้นไม้ ลำธารภูเขา บรรยากาศสุดแสนโรแมนติก ทางเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ